สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส้ม V แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะส้มจะจัดโปรสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ในแบรนด์ของ Toyota นะจ๊ะ จัดโปรโมชั่นนะคะ จองเพียงแค่ แปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำเลยนะจ๊ะพี่จ๋าจองรถเพียงแค่ แปดสิบแปด บาทนะคะ สามารถมีรถไว้ใช้งานได้เลยนะคะ ในส่วนของ Toyota ตอนนี้นะคะ เริ่มดาวอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทจากพี่จ๋าฟังไม่ผิดนะคะนะ เริ่มดาวอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ แจกทองด้วยนะคะ ใครที่จองในส่วนของวันนี้นะคะ จนถึง อ่า สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะ แถมนะคะ แถม แถมโปรโมชั่น เติมน้ำมันฟรีนะคะ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ ทาง V แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงเนี่ย ตอนนี้จัดโปรแจกกระหน่ำกันเลยทีเดียวนะคะนะ ใครนะคะที่อยากมีรถไว้ใช้งานนะคะ โทรเข้ามาหาส้มได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะจ๊ะ ส้มช่วยทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วนะ ขอเพียงแค่คุณลูกค้าอยากได้รถไว้ใช้งานจริงๆนะจ๊ะ นะ ในส่วนของ Toyota นะคะ ที่ร้านเนี่ยมีมากให้เลือกกว่า สามสิบ คันเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Vigo Champ หรือว่า Toyota Revo นะคะ จะเป็นทั้งตัวแคปหรือว่าสี่ประตูหรือว่าเป็นตอนเดียวนะคะ ตอนเดียวเราก็มีนะคะที่ว่ามีทั้งตู้ทึบแล้วก็ตู้เย็นเลยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะกระบะพันแกร่งอย่าง Toyota Vigo นะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ จองเพียง แปดสิบแปด บาทนะคะ เริ่มดาวอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะจ๊ะ ฟังไม่ผิดจากพี่จ๋า สาขาลาดบัวหลวง V แปดแปด เอส เค นะคะ จัดโปรโมชั่นนี้นะจ๊ะ นี่ ใครอยากได้รถมาใช้งานรีบเลยนะคะนะ สำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วเข้ามาหาส้มไม่ถูกนะจ๊ะ ฟังกันอีกทีหนึ่งส้มอยู่ V แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ถนนอยุธยาสุพรรณบุรีนะคะ กมที่สามสี่ห้า อ่ะ สามสิบห้านะจ๊ะ ถนนสามสี่ศูนย์นะจ๊ะ ใครที่มาไม่ถูกนะ โทรมาสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้นะ อยากได้ รีวิวรถเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น Toyota Vigo หรือว่า Revo นะคะ อยากให้ส้มส่งรายละเอียดรูปรถให้ดูหน่อย หรือว่าสอบถามข้อมูลเอกสารหน่อยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ส้มจะพาดูทั่วๆเลยนะคะ ในแบรนด์ของ Toyota นะคะนะ มีหลายปีนะคะ ที่รถที่ร้านของเราเนี่ยมีเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ขึ้นไปเลยนะคะ เราเน้นเราเน้นรถใหม่ๆน้อยนะจ๊ะ รับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน สาม เดือนนะคะ มั่นใจได้เลยว่าไม่เป็นรถที่สวมซาก จมน้ำชนหนักมาแน่นอนนะคะนะ นี่ อ่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบห้า นะคะนะ อ่ะ ในโซนข้างหลังกันบ้างนะจ๊ะ ไปดูโซนด้านหลังกันบ้างนะคะ ส้มบอกแล้วว่าตอนนี้ Toyota ที่ร้านมีให้เลือกมากเลยนะคะนะ เกือบ สามสิบ คันเลยนะจ๊ะ นี่ คันนี้ คันนี้เป็นเอ่อตัวรองท็อปนะคะของ Toyota Vigo Champ นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Carry Boy แล้วนะจ๊ะ ส่วนมากก็จะเป็นรถแคปปกตินะคะ ตัวนี้เป็น Smart Cab แคปเปิดได้กันหมดแล้วนะคะนะ นี่สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้รีวิวเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาได้เลย หรือว่าจะสอบถามไปในใต้ YouTube นี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส้มจะได้มีกำลังใจทำรีวิวรถสวยๆแบบนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าได้ชมกัน ขอบคุณสำหรับคุณลูกค้าที่ติดตามส้มทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นี้ด้วยนะ ฝากย้ำอีกทีหนึ่งส้มอยู่ V แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ ถนนอยุธยาสุพรรณบุรีกมที่ สามสิบห้า นะคะ ไปไม่ถูกมาไม่ถูกโทรหาส้มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะ เดี๋ยววันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ